กองพล6เนี่ยผมยังไม่เคยเล่านะเอาเป็นว่าผมจะเล่าให้ FC ฟังใน EP นี้นะมีอยู่ <coughs> วันหนึ่งนะ
อ่า
ช่วงนั้นก็สงครามกำลังเริ่มต้นได้ประมาณ 8-9 เดือนแหละหลักๆนะ
อืม
ยังไม่ถึงปีหรอกคือทหารพม่ามันเสริมกำลังมาประมาณ300กว่านายคือลูกพี่แกก็บอกว่าจะเอายังไง เขาบอกว่าเขาจะสู้ ลูกพี่แกฉลาดมากลูกพี่ผมนะแกเลือกคนเลยเลือกรบพิเศษเลยเลือกคนเลยแค่25นายแกก็ไปวางระเบิดไว้ซ้ายขวาเลยถนนที่พม่าทหารพม่าจะไปอ่ะ
25 ต่อ 300
ใช่
คือมีข่าวมาแล้วว่าจะมา300
300กว่าด้วย
แต่ยังไม่มา
มาสิ
มาแล้ว
มา
เราไปวางทุ่นไว้
อ่ะเขาไปวางทุ่งไว้ยาวเลยทีนี้ หลักๆแล้วหัวหน้าลองคิดดูนะว่าสมมติหัวหน้ามาโดยที่หัวหน้าไม่รู้ตัวนะ ผมวางทุ่นไว้เนี่ย ผมยิงคุงหัวหน้าไปหนึ่งทีเนี่ยหัวหน้าจะไม่ กระจายแหละซ้ายขวาแหละ
กระจายออกกระจายออก
พอกระจายออกปุ๊บนึกสภาพเอา
ไปโดนทุนละ
โอ้เรียบร้อยแล้วก็ตายวันนั้นนะบอกโดยตรงนะ ได้เปรียบมากแต่ได้อาวุธไม่เยอะ ไอ้ช่วงที่พวกมันเจ็บอะคนที่ไม่เจ็บก็เอากลับไปได้วันนั้นน่ะโคตรมันเลยนะจะบอกให้นะโอ้ตั้งแต่วันนั้นผมเนี่ยนับถือลูกพี่ผมเลยนะไม่แกเลือกแค่25นายเองนะรบพิเศษนะโอ้ไปสู้กับพม่าแม่งอยากกับหมดลังมดไอ้นี่มาถามว่าไกลไหมก็ระยะไกลประมาณ100กว่าเมตรแต่พวกผมอยู่บนเนินไง
ชัยภูมิได้ดีกว่าได้เปรียบทางภูมิประเทศ
พวกผม ใช่ พวกผมอยู่บนเนิน
อืม
แต่ไอ้พวกนี้เวลามันเสียเปรียบ
อือฮึ
พวกพม่านะพวกทหารพม่าเนี่ยเวลามันเสียเปรียบมันทำไงรู้ไหมกำลังเสริมเครื่องบิน
สุดท้าย
ไม่โคตรไวเลย
อ่าฮะ
โอ้ยอะไรของมันนะทำไมมันไวจังจริงยอมรับว่าไวมาก
ข่าวที่ออกมาส่วนใหญ่ทหารหรือว่าพลเรือนเนี่ยเสียส่วนใหญ่จะมาจากทางอากาศ
ทางอากาศ บางทีกระโดดร่มลงมาก็มีนะโดนสอยร่วงทุกรายแหละที่กระโดดร่มมาเนี่ย
ในระหว่างที่เขาคัดเลือกเรา25คนเนี่ยเรารู้สึกไงบ้าง
กลัวทำไมถึงกลัว หัวหน้าอยากรู้ไหม
อ่า
มันเป็นไปไม่ได้อะ
25 ต่อ 300
เป็นไปไม่ได้ผมคิดลูกพี่
10% ได้ไหม
ไม่ถึงหรอก <laughs> มันกลัวจริงผมยอมรับว่าผมกลัวจริง
ฮะ
ลูกพี่แกก็บอกว่าเออไปเถอะ
เออ
ถ้ามึงกลัวไม่ลูกน้องจะทำยังไงผมก็นิ่งก็ไป แต่วันนั้นน่ะได้เปรียบมากที่สุดวันนั้นน่ะโคตรได้เปรียบเลย ได้เปรียบยังไงผมจะเล่าให้หัวหน้าฟังพวกผมได้เปรียบตรงที่ว่าพวกผมวางทุ่นระเบิดไว้ซ้ายขวาซ้ายขวาพวกผมก็ยิง
อืม
RPG เสร็จปุ๊บทีนี้ก็พวกมันก็จะหลบเข้าข้างทาง
อืม
ซ้ายขวาเพื่อหาที่กำบัง
เออ
ใช่ไหมพอหาที่กำบังก็หัวหน้าลองนึกสภาพดูเรียบร้อยก็ระเบิดเลยสิครับทีนี้ก็ร้องโอ้โห
มีเสียงร้องโอดโอยไหม
มีส่วนน้อยมากที่จะตายวันนั้นมันเจ็บเยอะ
เจ็บหนัก